เขาขายสองตัว
ขายสองตัวแล้วเนี่ย
ยัง ไม่เลิกกินนมเลยขายตัวสงสารวัวสิ
กี่หมื่นเนี่ยสองตัว
120,000 130,000สอง
โอ้ ยังไม่ได้กินนมเลย
7-8 เดือน
สุดยอดเลยเนี่ย อ้วนมากเลยอ้วนจริงๆ
นี่ทองทุกตัวเลย ห้าตัวจะออก มา ยัง
ก็ผมมันพร้อมมากเลยใส่คอกก็สะอาดมากเลยครับนี่
ยอมให้กินยา
กินเนี่ยกินยากับผมก็กินอยู่แต่ว่าใส่คอกมันแฉะนะ
เอ๊ะวะ
ครับแฉะแล้วนอนไม่ค่อยได้นะ
เดี๋ยวใส่ยายกเองไอ้ชนอะไร
<laughs> ฝั่งหนึ่งครับลูกเขาเป็นแผลตรงแก้มก้นนะครับ ดูแม่เขากำลังชนนะครับ อะไรหานางแบบ ถ่ายหน่อยไม่ได้นี้ เป็นวัวที่เชื่องมากเลยครับ ลูบไล้ได้เลยขนาดผมไม่ใช่เจ้าของด้วยนะครับ หลังจับได้เลยครับ นี่ครับน้ำมันสีแดงรุ่นๆเลยครับ ท่านอบตบอกว่าขายไป2ตัวครับ120,000ครับตก ตัวละ60,000นะครับ ประมาณไม่ถึงขวบมั้งเนาะ ครับมันยังไม่ถึงขวบเลยครับ เป็นนะเนาะเป็นอาชีพที่ ใส่ ของตัวเองบันเนาะ เยี่ยมครูเองบันเนาะแต่เหนื่อยหน่อย โอเค เนี่ย